และแล้วเราก็ได้ที่ ตั้งจอนะคะทุกคน
Ça soit joli quand même.
ก่อนทำนะคะทุกคน
Euh, celle d'en haut, elle est, elle est vissée. Ouais. Alors maintenant, on va mettre celle
ก่อนทำ
d'en bas, elles sont un peu plus longues.
รื้อ ของนะคะทุกคน
Voilà, ça c'est encore de, de plus.
สวัสดีค่ะทุกคน บ้านน้อยของพี่ณีนะคะทุกคน
Je ne sais pas la, la profondeur du
ผู้ชายข้างบ้าน ผู้ชายคนที่เขาเคยช่วยเหลือพี่นีตั้งแต่คลิปที่เท่าไหร่เนาะที่พี่นีเจอเขาแล้วเขา เอ่อ ช่วยเหลือพี่นีอยู่ตลอดเนาะ เขาเอาโทรทัศน์จอใหญ่มาให้ แล้วเขาก็เอาคอมพิวเตอร์มาให้เนาะ เขาเอาเอาคอมพิวเตอร์มาให้พี่นี เดี๋ยวนี้โทรทัศน์มันเครื่องหนักหนักเนาะเครื่องใหญ่ <laughs> สองวันแล้วนะสามวันแล้วนะ ตั้งแต่วันอาทิตย์จันทร์อังคารพุธ หาที่ไว้ไม่ได้เนาะเพราะมันสูงบ้านพี่นีเล็ก ก็ <laughs> จะทำยังไงจะให้เขาเอาโทรทัศน์คืนไปแกก็บอกซื้อมาให้เอามาให้แล้ว <laughs> ก็จะต้องเอามาให้เนาะ วันนี้แกก็ไปหาซื้อโต๊ะ <laughs> โต๊ะมาเนาะ ซื้อโต๊ะมาก็มาต่อ แกต่อจากบ้านแกเนาะเลื่อยไถทำเนาะแล้วแกก็เอามาตั้งกับลูกชายนะ เพราะ <laughs> แล้ว <laughs> พี่นี่ก็เล่าเร็วเนาะ แล้วตอนนี้ลูกชายคนโต เขาเอาคอมพิวเตอร์อัลเทอร์เนตเอ่อคอมพิวเตอร์เนาะเครื่องใหม่ทันสมัยมาให้แม่เขาเล่น อันนี้แม่ก็หัดเล่นก็เลยบอกเอ้าเดี๋ยว ผู้ชายที่เขาช่วยเหลือพี่นีน่ะเขาจะเอามาให้ เพราะเขา พี่นีก็บอกมาลองเล่นแม่ไม่อยากเอาของ โมเดิร์นเนาะแพงๆมาก็บอกให้ลูกชายเอากลับไปใช้เพราะเขาจะเปิดฟิตเนสเผื่อเขาได้ใช้เนาะ พี่นีก็จะเอาเครื่องนี้เนาะ ก็อัลเทอร์เนตก็จะกำลังจะหาที่เอ่อคอมพิวเตอร์เนาะจะหาที่วางว่าจะวางยังไงดีโทรทัศน์ก็มาเต็ม <laughs> เดี๋ยวพี่นีจะรีวิวเอ่อ บ้านเนาะ รีวิวถ้าเขาทำต่อโต๊ะเสร็จนะคะทุกคน เสียงทั้งเครื่องซักผ้าเสียงทั้งตอกนะคะทุกคน
Il faudrait que j'aille chercher Tu vois, parce que là, ça va,
Ouais, c'est c'est dessous, du coup.
ça va basculer. Ah merde, ça fait chier.
เสร็จ <laughs> เราก็ได้ที่ตั้งทีวีนะคะทุกคน ทุกคน อันนี้ พี่นี ผู้ชายเนาะ ที่เขาเคยช่วยเหลือพี่นีตอนที่พี่นีกลับมาจากเมืองไทยเนาะ ตอนที่ว่าไม่มี ที่พี่นีเล่าในคลิปที่เท่าไหร่เนาะจำไม่ได้ละ คลิปที่สิบหรือสิบเอ็ดเนี่ยแหละค่ะสิบสองหรือสิบสามนะที่พี่นีบอกว่ากลับมาจากเมืองไทยแล้วไม่มีเงินมีทองเลยเนาะก็ไปเจอกับเขาในซิกอาร์เตเนตแล้วเขาก็มาช่วยพี่นี อันนี้เขาเอาโทรทัศน์มาให้นะจอใหญ่มากนะคะทุกคน ใหญ่มากๆนะ แล้วตอนนี้เออตอนแรกเนาะจะเอามาไว้ตรงนี้เนาะจุดนี้เนาะที่เคยตั้งทีวีเนาะแต่มันเออตั้งไม่ได้นะทุกคน ทีวีใหญ่เกินนะคะ ยาวใหญ่มากนะสูงมากด้วยนะคะ พี่นีก็เลยไม่มีที่เนาะอันนี้รกหน่อยนะ คือว่ามันก็จะรกเพราะยังไม่ได้จัดเพราะรื้อพี่นี่อันนี้ก็จะเป็นจออาร์เทเนตเนาะนี่เขาเอาเอามาให้ลูกชายก็ยังจัดไม่เสร็จเนาะพี่นี่ก็จะมานั่งเล่นตรงนี้ ยังไม่ได้จัดเนาะมารีวิวก่อน ส่วนเอ่อพระแม่กวนอิม พระแม่นางฝากย่าโม สมเด็จนางพญามีหมดนะคะทุกคนแล้วก็หลวงพ่อโสธรหลวงพ่อทุกทุกพระองค์เนาะพี่นีก็มีเอ่อรอห้านะปู่เสด็จพ่อรอห้าพี่นีก็เก็บรักษาไว้นานมากนะคะรูปเสด็จพ่อรอห้าสมัยก่อนพี่นีมีบ้านหลังใหญ่ก็จะมีห้องพระเนาะตอนนี้พี่นีย้ายมาพี่นีก็ขนของพี่นีมาเพราะพี่นีรักอะเนาะข้างบนนี้ก็จะมีพระแขวนนะมีทุกรุ่นนะทั้งเก่ายี่สิบห้าสิบร้อยปีก็มีเนาะ คือว่าพี่ณีย้ายมาอยู่ที่นี่ก็มา ลูกสองคนอย่างที่พี่เล่าพี่ณีเล่าอะเนาะ แล้วตอนนี้พี่ณีก็ บ้านหลังเล็กก็จะทำยังไงให้มันดูฟ่างนะคะทุกคนพี่ณีก็เลย มาทาสี ทำให้มันสดชื่นแล้วก็ถ้าเรามีตู้ เราก็จะเก็บของไม่ได้พี่ณีก็เลยสั่ง สั่งเขาทำตู้อย่างนี้เนาะ แล้วก็ให้เขามาติดตั้งให้นะคะทุกคน ก็ประมาณสี่พันฝาแฟงเนาะก็เราก็ลงทุนคือว่า เราจะได้เก็บถ้วยชามเก็บของอะไรข้างในเนาะ ส่วนหิ้งพระคนเขาจะถามว่าเอ๊ะ ทำไมห้องนอนห้อง อะไรจะมีพระ อยู่รวมด้วยเนาะก็คือว่า บ้านพี่นีแคบเนาะก็เลยเออ พี่นีแคบมากนะคะทุกคน พี่นีก็เลย พี่นีทิ้งของของพี่นีไม่ได้เนาะ คือว่าเรารักของเรา เราบูชา แล้วเราก็นับถือ ย้ายบ้านบ้านหลังเล็กพี่นีก็หอบเอาของพี่นีมาด้วยเนาะเพราะว่าบูชาอะไรเราก็จะรัก พี่นีก็บอกพระองค์ท่านเนาะว่าบ้านแคบแล้วก็ พี่นี ก็บูชาเนาะก็จะเป็นทั้งห้องนอนนะคะ ของพี่นีแล้วก็เป็นห้องรับแขกห้องทานอาหารเนาะ บ้านแคบก็จะอยู่กับลูก พาลูกมาอยู่เนาะที่พี่นีเล่าเล่ามาวันนี้ก็จะมารีวิวเนาะให้ดูตอนนี้ก็จะรกหน่อยเนาะเพราะพี่นียังไม่ได้จัด ก็คือว่า จะมีห้องนอน <laughs> นั่ง ก็จะมีห้องนอนของลูก ลูกชายเนาะเขาจะทำเตียงให้เขานอนคู่กันก็เปลี่ยนเตียงทั้งเตียงสองชั้นเนาะ แล้วก็เตียงเออทั้งมีทั้งเตียงสองชั้น แล้วก็จะเป็นเออเตียงคู่อะไรเนาะก็เอาทุกอย่างเนาะเพื่อจะ ก็อยู่กันแล้วพี่นีก็ นอนห้องนี้ห้องทั้งทานอาหาร กลางคืนพี่นีก็จะ นอนเดี๋ยวพี่นีไปให้ดู นี่ก็จะเป็นเออ โซฟาเนาะ ก็ดึงออกมาเป็นที่นอนเนาะ กลางวันก็จะเป็นห้องรับแขก กลางคืนก็จะเป็นที่นอนของพี่นีแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าเล็กๆเนาะก็ มี เวลามีแขกมาเราก็ติดผ้าม่าน เนาะ อันนี้ก็จะเป็นอันนี้รกหน่อยนะคะยังไม่ได้จัดเนาะเพราะรื้อมา เออให้เขานั่นก็จะเป็นห้องที่นั่งทานอาหารอันนี้ก็มาได้โทรทัศน์ที่ลูกเขาเอา กระลุงจ่อยเขาผู้ชายที่เขาช่วยพี่นีเนาะ คือว่าพี่ณีบอกให้เอาโทรทัศน์กลับบ้านทีวีกลับเนาะเพราะว่ามันไม่มีที่เขาบอกเอามาแล้วจะกลับตั้งใหญ่มากนะคะทุกคน ใหญ่มากๆเลยเนาะ แกก็วิ่งตั้งแต่เช้าเนาะ แกมีโรงบริษัทโรงงานนะแกก็วิ่งส่งของให้ลูกเอ่อ ให้ ลูกค้าแล้วก็ลูกน้องเนาะ แล้วแกก็ไปได้ตู้อันนี้มา แกก็คุยกับลูกชายนะว่า ใช้ได้ไหมกี่เซนติเมตรวัดอะไรเงี้ยสีแบบนี้ลูกชายบอกเอาได้แกบอกว่ามันก็จะเห็นแต่นี่อย่างนี้เนาะ ลูกชายบอกว่าแกลูกชายเรียนทาสีมาเนาะลูกชายบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมาทาสีให้แม่ แล้วก็ เขาก็มาต่อกันเนาะสองคนเขา ก็รกหน่อยนะมีระเบียงนะมีห้องระเบียงออกไปเนาะเดินออกไปก็จะรกหน่อยเนาะ เวลาจัดงานวันเกิดงานอะไรเนาะพี่นีก็จะจัดห้องนี้แหละ ต่อไปขึ้นไลฟ์พี่นีก็จะได้มีทีวีขึ้นเนาะแล้วก็จะมีคอมพิวเตอร์ เพราะคอมพิวเตอร์อัน ใหม่ที่ลูกยกมาให้พี่นีบอกเออกำลังหัดเล่นก็เลยบอกลูกว่า เอากลับคืนไปเถอะลูกเพราะว่าแม่ยังหัดเล่นอยู่ยังเล่นไม่เป็นเกิดมายังไม่เคยได้เล่น อัลเทอร์เนทกับเขาเลยค่ะทุกคน ก็เลยบอกเอออันนี้ก็ ใช้ได้อยู่แม่กำลังจะหัดเล่นเพราะว่าแกเก็บเอาไว้นานแล้วเนาะ แกก็ ไม่รู้จะเอาไปยังไง แกก็เลยพี่นีบอกทำ YouTube จะหัดตัดต่อหัด เล่นนะคะแกก็เลยบอกโอเคโอเค เดี๋ยวยกมาให้พอยกมาให้มันก็ไม่มีที่นะคะทุกคนมันแคบ มันแคบมากเนาะเออก็เอามาตั้งอย่างนี้ตอนนี้ยังไม่ได้จัดเนาะเพราะรื้อยังเต็มอยู่ก็มารีวิวให้ดูก่อนเนาะว่าบ้านแคบแต่มีความสุขนะคะทุกคน ถึงบ้านมันแคบแต่พี่นีก็มีความสุขอันนี้พี่นีก็จะมานั่งหัดเล่นเนาะลูกก็ตั้งโปรแกรมโปรแกรม อะไรใส่ให้แล้วก็ อย่างทีวีนะ ทีวีเอ่ออันนี้เนาะ ทีวีที่เขามาตั้งพี่นีไลฟ์สดก็จะนั่งตรงโต๊ะก็ขึ้นไลฟ์สดได้เนาะไม่ต้อง แล้วก็ <laughs> ก็ถ้าเราไลฟ์ในบ้านเนาะก็มี นานแล้วเนาะไม่มีทีวีดูเนาะเพราะว่าพี่นีก็ดูแต่ในมือถือดูแท็บเล็ตแท็บเล็ตก็เก่ามากแล้วดูไม่ได้เนาะ อันนี้ก็ ลุงจ่อยเขาก็มาทำให้เนาะ ก็ แกก็ทั้งวิ่งงานแกเนาะแล้ววิ่งไปดูโต๊ะวิ่งมาต่อ <laughs> วิ่งคนวิ่งยกวิ่ง เขาทำกับลูกชายก็ดีมากแกแกเป็นพ่อพระจริงๆที่พี่นีเล่าว่าแกผู้ชายที่เข้ามา ช่วยเนาะแล้วก็เมียเขาเมียเลิกลากับเราก็หึงเนาะ เขาก็ แกก็ มีอะไรก็เรียกช่วยกันเนาะแกก็คอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆ ก็ยังเป็นบุญของพี่นีเนาะว่า ไม่ได้โดดเดี่ยวเนาะ แกเป็นผู้ชายที่ดีมากดีจริงๆที่ไม่เคยพบเคยเห็นนะคะทุกคน อันนี้พี่นีก็จะมารีวิว คร่าวๆเนาะมันอาจจะรู้เรื่องไม่รู้เรื่องเดี๋ยวพี่นีจัดบ้าน ก็มารีวิวบ้านน้อยนะแต่มีความสุขเนาะพี่นีก็รักของพี่นีนะมาอยู่ก็รักเวลาเราเหงาเราเศร้า เรานอนตรงนี้เราก็มองเห็นพระเนาะเราก็เห็นเออ อธิษฐานแล้วก็มี มีพระประจำวันเนาะ แล้วก็มีสมเด็จนางพญามีมดนะคะหลวงพ่อคูณหลวงพ่อโสธรพระสังกัจจายพระชินราชพี่นีมีครบนะบูชาแล้วพี่นีก็รัก ส่วนมากเออ เวลาพี่นีเศร้าร้องไห้พี่นีก็จะร้องไห้กับ รูปภาพเสด็จพ่อรอห้า ก็จะพูดคุยกับท่านเนาะก็จะมีปาฏิหาริย์มาตลอดถ้ามันตันนะ ตันจริงๆนะจะ เหมือนกับท่านเลยรับรู้ความรู้สึกนะกับพี่นีแล้วก็พระแม่กวนอิม เวลาพี่นีจัดเอ่องานอะไรเงี้ย ก็ทุกคนบอกอ้าวพระแม่กวนอิมกับเสด็จพ่อไม่ทานเนื้ออะไรแบบ แบบมันเลือกไม่ได้เนาะเพราะว่าเราไม่มีสถานที่บางทีเด็กอะไรเงี้ยเราทำอะไรเงี้ยมันอยู่อย่างเงี้ย ก็ขอโทษท่านว่า ถ้าไม่รู้จะทำยังไงบ้านแคบแต่พี่นีก็มีความสุข บางทีพี่นีนอนร้องไห้เนาะพี่นีก็จะไหว้พระแม่กวนอิม มองบางทีไม่มีทางออกก็นั่งน้ำตา เข้าน้ำตาออกอะ อธิษฐานเนาะกับพระแม่กวนอิมกับ เด็จพ่อนะก็ทุกๆพระองค์นะกับย่าโม แล้วก็ ปู่พระฤาษีที่พี่นีไปเรียนนวดเนาะ กับ เด็จพ่อเราห้า พ่อหลวง เขาบอกไม่ให้เรียกเราห้าพี่นีก็เรียกของพี่นีมาเนาะพี่นีก็นับถืออยู่ตั้ง สามสิบกว่าปีแล้วก็ เรียกเสด็จพ่อเสด็จพ่ออันนี้พี่นีก็จะมาพูดเนาะรีวิวความดีใจบ้านเล็กเนาะตอนนี้พี่นีก็ แต่ก็มีความสุขนะคะอยู่กับลูกมันจะลูกโตแล้วนี่ลูกชายก็ เข้ามาหาแม่ที่นี่เขาโตตรงนี้เขาก็จะบอกเออมาบ้าน <laughs> มาบ้านเขาอันนี้พี่นีก็จะจัดเนาะ จะจัดของจัดอะไรให้เข้าที่เข้าทางก่อนเนาะแล้วก็ จะได้ มีที่เนาะตอนนี้ก็เราก็มีคอมพิวเตอร์เล่นละ <laughs> แล้วก็มี <laughs> ทีวีไว้ดูแล้วนะคะทุกคน ก็จะเป็นจุดๆเนาะ ถ้าคนเดินเข้ามาไม่รู้ก็จะคิดว่า เอ๊ะ บ้านหลังนี้มันเป็นอะไรเนาะ แต่ แต่เราจัดให้มันนั่นมันเนาะ ก็ให้มันน่าอยู่หน่อยเนาะ มันก็จะเป็นห้องกลางของพี่ณีเนาะ ตอนนี้ก็จะรกๆหน่อยนะห้องกลางเนาะ เพราะว่าก็จะเป็นห้องนอนของลูก แล้วก็จะเป็นห้องครัว แล้วก็จะเป็นห้องน้ำเนาะ มันก็จะเล็กๆเนาะ มันก็จะมี แค่นี้แต่แบบเข้ามาแล้วร่มเย็นนะคะ มีความสุข เข้ามาเราจัดงานอะไรเนาะ บางทีก็ สามสิบห้าคนนะ ยัดกันห้องครัวห้องกลาง ห้องรับห้องของพี่ณีเนาะ ใครๆมาก็บอกมีความสุขตอนนี้เลอะนะคะ เลอะนะคะ ทุกคน เดี๋ยวพี่ณีตัวจัดบ้านกันนะคะ จัดให้น่าอยู่น่านั่งทั้งหิ้งพระทั้งต้นไม้ทั้งอะไร ก็จะจัดให้ดูดีนะ เข้ามาก็จะ แต่บ้านหลังนี้เย็นนะคะ เย็นมากนะคะ เย็น พอเราจะตกอับ พอจะมีอะไรก็เหมือนมีปาฏิหาริย์เนาะ บ้านหลังนี้ดีเจ้าที่เจ้าทางดีนะ <laughs> พี่ณีก็อยู่ของพี่ณีเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวจัดสวยๆแล้วจะมารีวิวใหม่นะคะ <laughs> ดีใจนะคะทุกคน